วันนี้ทางเพจพรรคก้าวไกลเขาก็มีการไปขอโทษคุณสิระเจนจาคะนะครับสืบเนื่องมาว่าคุณสิระเนี่ยเคยโดนตัดสิทธิ์เนาะแล้วก็ทำให้ต้องหลุดออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็มีการเลือกตั้งซ่อมโดยคุณสิระเนี่ยณตอนนั้นสังกัดอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐครับทางพรรคพลังประชารัฐก็ส่งภรรยาของคุณสิระลงทางพรรคก้าวไกลเองก็ลงแข่งเช่นเดียวกันโดยส่งคุณเพชรกรุณพลลงครับแต่ว่าผู้ที่ชนะเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแชมป์เดิมเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมนะครับ อย่างไรก็ตามก็มีการขอโทษต่อมาครับเพราะว่าทางคุณสิระเนี่ยเขาไปฟ้องร้องมาเนื่องจากว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยนำภาพของคุณสิระไปลงโพสต์ผ่านใน Facebook และ Twitter นะครับโดยใช้ข้อความว่าตามหาอาสาสมัครช่วยเพชรกรุณพล หาเสียงบวกจับโกงเลือกตั้งเราก็ใช้ภาพประกอบเป็นคุณสิระนะครับจากนั้นเนี่ยทางพรรคก้าวไกลเขาก็ โดนฟ้องแล้วก็มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยก็ออกมาเป็นโพสต์ดังกล่าวครับ